ตัวนี้นะคะเป็นลูกหมากคันชักนะคะ ลูกหมากคันชักตัวนอก ตัวสั้นนะคะของ Toyota KE20 นะคะ ตัวนี้ จะมีตัวเดียวนะคะ เหลือตัวเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่าจะไม่มีการเติมสต็อกนะคะ สินค้าเป็นสินค้าค้างสต็อกอยู่ โลแล้วหมดแล้วหมดเลย ส่วนมากร้านเราจะเป็นอย่างนั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ 12 มิลนะคะน็อตลูกหมากตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกลียวนอกนะคะ การคันชักจะเป็นเกลียวนอก อยู่ที่ 16 มิลค่ะ หัวลูกหมากนะคะ วัดเลย จับเวอร์เนียร์ตามแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 40 มิล เท่ากันค่ะ แล้วก็จุดนี้อีกเนาะ จุดนี้เดี๋ยวพยายาม ดันลงก่อน เพราะส่วนมากจะมีปัญหาก็ตรงจุดนี้ 14.5 มิลนะคะ แล้วก็ความยาวตลอดนะคะ ความยาวตลอดของลูกหมากอยู่ที่ 100 จับตามนี้เลย จับเวอร์เนียร์กันตามนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 125 มิลค่ะ โอเค ก็ตามนี้เลยนะคะ